รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องวุ่นๆในตอนนี้เป็นเรื่องของเป้าหมายในชีวิต เมื่องานใบเนียอำลารุ่นพี่ทำให้แต่ละกลุ่มได้ทบทวนถึงความฝันของตัวเอง มาดูกันว่าแต่ละกลุ่มมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไร กลุ่มไหนอยากเป็นที่ยอมรับ กลุ่มไหนอยากมีอิสระ ต้องไปลุ้นกัน
แค่เพียงได้มองสบตาแค่แรกเจอหัวใจผวาแค่ได้เห็นว่าเธอเดินมาเพลอตามไป อยากลองพูดคุยกับเธอ ไม่อยากเพียงแค่พร่ำและเพ้อในใจอยากจะรู้ที่จริงนั้นเธอเป็นคนยังไง โอ้ ปั๊มปั๊มปะปะปะพะเพียงเพียนหรือว่าเธอเป็นคนเคร่งครึมเป็นเด็กเรียนหรือว่าขี้งอนต้องคอยตามง้อวนเวียนหรือเธอติดเกมเป็นเซียน เล่นเก่งกว่าฉัน อยากจะรู้ว่าเธอชอบไปที่ไหนอยากจะรู้ว่าเธอชอบทำอะไรอยากจะรู้ว่าเธอจะมองคนอย่างฉันบ้างไหม อยากจะค้นให้รู้ว่าใครคือเธออยากเข้าใจว่าเธอคนนี้นั้นคือใครอยากจะลุ้นว่าเราจะเข้ากันได้ไหม นะเธอ
ในฐานะที่พี่อยู่ปีแปด พี่ขอแนะนำว่าค่ายอาสาปีนี้ เรา ควรสร้างห้องสมุดมากกว่าห้องน้ำ มีใครหน้าไหนมีคำถามอะไรไหม
อ่ามีมีค่ะ
อะไร
ทำไมวันนี้พี่อู๋ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ
เอออย่าเพิ่งตกใจกันนะครับ คือพี่ว่าพี่อู๋คงลืมเฉยๆอะครับ
ลืมเฉยๆแต่ พี่กันคะพี่กันหนักกว่าพี่อู๋เองนะคะไหวปะเนี่ย
งั้นนั่งนั่งนั่งต่อดีกว่าพี่ แต่ผมขอยืมกางเกงด้วยนะครับ
เออพี่ปลื้มจิตคะ พี่ปลื้มจิตหาอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ ก็ตะกร้าผ้าพี่อะดิ ไม่รู้หายไปไหน ถ้ารู้ว่าใครเอาไปนะ จะเอาตะกร้าผ้าฟาดหน้าเลย
เออ พี่ปลื้มจิตคะ และไอ้ที่ถืออยู่ไม่ใช่ตะกร้าผ้าเหรอคะ
อ้าว งั้นแปลว่า พี่ต้องเอาตะกร้าผ้าฟาดหน้าตัวเอง อ้าว แล้วหน้าพี่ไปไหนอะ
อ๋ออยู่นี่ค่ะพี่ เออพี่ปลื้มจิตคะ วันนี้พี่ปีสี่เขาเป็นอะไรไปกันหมดนะคะทำไมทุกคนดูแปลกๆอะคะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาเลยน้องๆเข็นมาเลยเข็นมาเลยครับมาแล้วนะครับ ผลที่สี่ประกาศออกมาแล้วนะครับขอเชิญน้องๆมาดูให้เจ็บใจเล่นได้เลยนะครับเชิญครับมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
อืมถึงว่าล่ะวันนี้พี่ปีสีถึงดูอ่องๆอ่ะ ประกาศผลทีสิทธิ์นี่เอง
เฮ้ย ผ่านแล้ว กันแกผ่านปะวะ
ไม่
เอ้า
ไม่เหลือสิครับพี่น้องผ่านสิครับผม
โอ้ยเฮ้ย
ใช่
บ็อกเซอร์ใครวะเนี่ย การของเองเปล่า
โอ้คล้ายๆของผมเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่หรอกครับห้องผมอะใส่อยู่นี่
การตัวนี้ล่ะน้องการเฮ้ยแล้วบ็อกเซอร์ตัวนี้ล่ะ
โอ๊ย นี่ พี่กันนี่เขามาไกลจากที่ฉันเจอวันแรกมาเยอะมากๆเลยนะ หรือว่าพี่แช่
กอบจ๋า ดีใจด้วยนะจ๊ะที่แฟนเรียนจบแล้วจ้า
เฮ้ยอะไรไม่ใช่ไม่ใช่เลยแฟนเฟิร์นที่ไหน
เฮ้ยแก อะไรนี่ยังไม่ได้คบกันอีกเหรอ ฉันเห็นแกไปทำ thesis กับเขาฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งไม่ใช่เหรอ
นี่ก๊อฟจ๋าถ้ามีอะไรจะบอกเนี่ยก็รีบบอกนะจ๊ะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงงานใบเนี่ยเลี้ยงส่งพี่ๆเขาแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันนะ งานใบเนี่ยปีนี้เราจะจัดในคอนเซปต์ย้อนวันวานเมื่อคราปีหนึ่ง พี่อู๋ว่าดีพอหรือยังคะ
พอ พอได้แล้ว นี่เราดีสีไม่ผ่านอ่ะเฮ้ยให้พี่มาจัดงานใบเดี่ยอีกเหรอ
อ่างั้นต่อไปนะคะเราจะแจกแจงกันแล้วกันว่าใครทำตำแหน่งอะไรกันบ้าง โดนัทฉันให้แกดูแลฝ่ายศิลป์ ส่วนฝ่ายการแสดง ใครสนใจจะทำบ้าง
เอ้า แล้วทำไมแกไม่ทำอ่ะปิกกี้ ปกติไอ้งานเสนอหน้านี่งานถนัดแกเลยนะ
เออพอดีว่าฉันว่าจะเป็น backstage run งานอะ งานฉันฝากพี่โอให้ดูแลเรื่องฝ่ายการแสดงแล้วกันไหนๆพี่ก็เรียนมาแปดปีแล้วนะคะ
ยังจะย้ำ จิตใจพวกเองทำด้วยอะไรวะ
เออส่วนตำแหน่งงานอื่นๆเนี่ยอยู่ในใบที่แจกไปแล้วนะยังไงก็ไปดูกันละกันยังไงก็วันนี้แยกย้ายได้ค่ะ
เฮ้ย
นี่ ติ๊กกี้ ทำไมแกถึงไม่แสดงเองอะปกติเห็นชอบแสดงไม่ใช่หรอ
ใช่ปกติไอ้งานเสนอหน้านี่เป็นงานที่แกต้องปรีไปทำเลยนะ
เออพอดีว่าช่วงเนี้ยฉันได้ไปทำงานเบื้องหลังมาฉันว่ามันก็สนุกดีนะ งั้นฉันขอตัวไปเตรียมงานก่อนนะ
ยี่สิบบาทค่ะ แล้วขนมจีบซาลาเปาเพิ่มด้วยไหมคะ
ฝ้ายเฮ้ย ทำไมเธอมาทำแคชเชียร์เนี่ย ปกติมันต้องเป็นฉันดิ
ก็เผอิญว่าตอนนี้ฉันกำลังเก็บเงินซื้อของให้รุ่นพี่ในงานใบเนี่ยอยู่อ่ะ
อ๋อ
ต้องซื้อของให้พี่แพทชมรมทำอาหาร พี่ตาลบัญชี พี่วิห้องตรงข้าม แล้วก็พี่ปาล์มตึกเก่าแล้ว
เออ พอละ เออถ้าเธอต้องใช้เงินเยอะขนาดเนี้ยนะเดี๋ยวฉันยกคิวแคชเชียร์ให้เธอเลยเธอได้เงินเยอะ
เฮ้ยขอบใจนะเก๋า เอองั้น นายช่วยฉันพับถุงกล้วยแขกหน่อยได้ไหมอะเผอิญฉันรับไว้หลายจ็อบอะ ไม่ยากนะ นี่เลยฉันมีแบบให้ มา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 แค่ทากาวเองง่ายๆช่วยหน่อย
ฝ้าย ผมขายชีสเค้กที่คุณทำมาหมดแล้วนะ sold out
นี่อาจารย์ก็ยังโดนใช้เลยเหรอเนี่ย
ผมว่าวิธีนี้มันไม่ work หรอก
เออใช่ใช่จริง วิธีนี้ไม่ work เลยแล้วยิ่งชุดที่อาจารย์ใส่นะยิ่งไม่ work เลย
นี่ ผมว่าคุณเนี่ยเป็นคนหัวดีนะ ทำไมไม่ติวหนังสือเด็กๆผมมีคนรู้จักหลานเขากำลังจะสอบเข้ามหาลัยเนี่ยกำลังหาคนติวอยู่พอดีรายได้ดีนะ
จริงเหรอคะอาจารย์นพ
อืม
เออแล้วถ้าเกิดว่าฝ้ายติวไปด้วยแล้วก็พับถุงกล้วยแขกไปด้วยได้ไหมคะ
ก็ได้ได้มั้งก็ตามตามที่ฝ้ายสบายใจอะนะ <laughs> ทำเลยทำอะไรทำทำเลย
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด ฝ้ายสาวกรุ๊ป A ขยันทำงาน ชาวกรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปที่มีความพยายามสูง เมื่ออยากได้อะไรจะพยายามทุ่มเทขยันทำงานเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา อาจารย์นบหนุ่ม เอ บี แนะนำเก่ง ชาว เอ บี เป็นกรุ๊ปที่มีเหตุมีผล จึงมักเป็นกรุ๊ปที่คอยแนะนำสิ่งต่างๆ ให้คนอื่นเสมอ
วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเนี่ย มีอะไรอยากจะบอกพี่ๆนะครับ ก็รีบๆบอกกันได้เลยนะครับ
เรามาติวคณิตศาสตร์กันต่อเลยละกันอ่ะ
โอ้ยไม่ทำได้ไหมอ่ะขี้เกียจ แค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วจะให้ทำอะไรอีกเยอะแยะ
สนับสนุนโดย เอส ซี บี เอส เอ็ม อี โยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill โฟร์ in วัน